ชื่อเรื่องว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
อืม
อืม
คนไหนอ่ะ
คนไหนก็ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้จริงๆ
อ่
เออ
แต่เดี๋ยวมีเฉลยตอนจบ
า ได้เลย
โอเค เชิญครับคุณส้ม
ค่ะ ก็เรื่องนี้ต้องเล่าว่าย้อนกลับไปสมัยส้มเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
อืม
ปีหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
วันแรกของการเข้าไปนอนหอใน
อืม อ่า
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะธรรมดาแต่สำหรับส้มนะส้มว่ามันไม่ธรรมดา
อืม
คือส้มเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านภาคตะวันออกติดริมทะเล
ค่ะ
อ่า
อืม
โห
พูดย่านแล้วกันย่านบางแสน
พูดยากแล้วกันนะ
อ
เออื
ม
มีที่เดียว
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าย่านบางแสน
ครับ
ทีนี้ส้มก็เรียนที่นั่นเนาะก็ด้วยความเป็นเฟรชชี่ค่ะเด็กใหม่เราก็ต้องเรียนแบบว่าเอ้ยต้องนอนหอใน
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อาศัยแบบว่าเพื่อนเยอะไม่เป็นไรจริงๆเป็นคนเห็นผีที่กลัวผีนะ <laughs> จริงๆเป็นคนเห็นผีที่กลัวผีค่ะแต่ว่า
<laughs> เออเข้าใจได้
ใช่มันเห็นบ่อยก็จริงแต่เหมือนรถชนครั้งที่11ก็ไม่ใช่ไม่เจ็บอะพี่
ก็กลัวอยู่ดี เออ
เออ คือฉันเห็นแต่ฉันไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบแล้วมันก็ไม่ได้สวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ทีนี้ ด้วยความที่เราก็ไปนอนในหอในคืนแรกค่ะก็ไหว้พระสวดมนต์อะไรตามปกติเลย
อืม
แล้วก็หลับไปก็ไม่ได้คิดอะไรแต่รู้มาอย่างหนึ่งว่าช่วงที่เราเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วก็เข้ามาที่หอพักเนี่ย
ค่ะ
หอ ห้องที่หนูนอนเนี่ยมันอยู่ชั้น5
อืม
อืม
แล้วไม่มีลิฟต์คือต้องเดินขึ้นบันไดเท่านั้น
โอ้โห
อืม
แล้วเราอ่ะจะรู้สึกถึงพลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเราเห็นผีอยู่แล้วแต่สมัยนั้นเราไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราเป็นเรียกว่าเห็นผีและเรียกว่าคนมีเซนส์
อืม อ่า
ไม่รู้ตัวค่ะคิดว่าตัวเองอ่ะ
อืม
จิตอ่อนโดนผีหลอกบ่อย
อืม
อืม
คิดแค่นี้แล้วเราก็รู้สึก ผู้หญิงที่ไหนมันเดินตามฉันตลอดเลยวะ มันก็รู้สึกแปลกๆอ่ะแต่เราก็ด้วยความเห็นอยู่แล้วว่าสื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
ก็นอนพอคืนแรกเท่านั้นค่ะ เราก็ฝันเลยค่ะเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆจนเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนฝัน
อืม
ฝันว่าตอนนั้นคุณลุงส้มยังมีชีวิตอยู่เนาะสมัยนั้นนะคะเราก็ ฝันว่าคุณลุงเนี่ยขับรถพาขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเป็นทางที่ค่อนข้างชันแต่ไม่ได้ชันมาก
ครับ
แล้วส้มไปที่มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยส้มไม่เคยไปตรงอื่นเลยไปแค่ที่มหาวิทยาลัยอย่างเดียว ทีนี้เราก็ ฝันว่าคุณลุงพาขับขึ้นเขาแล้วมันมี เหมือนกับเป็น ภูเขาลูกนึงละกันอยู่ซ้อนในภูเขาอีกทีนึง
อืม
แล้วก็จอดรถ ตอนที่จอดรถยังไม่ทันจะเปิดประตูรถในฝันนะคะได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึงพูดมาแล้วเป็นเสียงที่ก้องกังวานและมี power มีอำนาจ
ค่ะ
มีความใสของเสียง
อืม
พูดมาตะโกนมาแต่ไกลแล้วเสียงมันค่อยๆใกล้มาเรื่อยๆจนเหมือนมาอยู่ข้างๆเราอะค่ะ
ครับ
ว่า มาแล้วเหรอน้องสาวมาแล้วเหรอ
อืม
พี่รอเธอนานมาก พี่รอเธอนานมากๆแล้วเขาไม่มาด้วยหรอเธอมาคนเดียวหรอ
เขา
คือเหมือนสำเนียงไม่ใช่เป็นคนยุคนี้ป่ะคะ
เขาไหน ใช่ค่ะมันเป็นอารมณ์แบบเขาพูดเหมือนภาษาเหมือนเราคุยกับคุณยายแต่เสียงเป็นวัยรุ่น
อ๋
อืม
แต่
อ
เสียงมีพลัง
เสียงมีพลังมี power มีอำนาจ
อืม
แต่กังวานนะแต่ไม่ได้ตะโกนจนน่ากลัวแต่ในฝันเรากลัว
ค่ะ
อืม
และเรารู้สึกว่าใครอะใครพูดอยู่ตรงไหนออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ตะโกนกลับไปใครพูดอยู่ตรงไหนออกมาเดี๋ยวนี้
อืม
เขาก็ตะโกนกลับมามาแล้วเหรอแล้วเขาก็ร้องไห้ ร้องไห้ฮือฮือฮือแบบเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้แล้วก็พูดแทรกขึ้นมาว่า ฉันรอเธอนานมาก พูดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ฉันรอเธอนานมากเธอมาสักทีในที่สุดเธอก็มาหาฉันสักที
อืม
จะเอาอะไรกับก
ก็ใช่อะดิแล้วในฝันคือแบบมันเหมือนจริงมันเหมือนคนโดนผีอำแล้วมันตื่นไม่ได้อะพี่เจมส์คือหนู
ู
อ่า
ตื่นไม่ได้อะรู้นะว่าฝันแล้ว
อืม ครับ
อืม
รู้ตัวแล้วว่าฝันแต่ตื่นไม่ได้แล้วก็เลยถามต้องการอะไร ต้องการอะไรจากหนูคะ
อืม
เขาก็บอกว่า
อืม
เธอเดินเข้าไปในเขาลูกที่เธอเห็นตรงหน้าแล้วคำตอบจะอยู่ในนั้นฉันรอเธออยู่ในนี้มานานเหลือเกิน
อืม
แล้วสิ่งที่ส้มในฝันนะคะส้มก็เดินเข้าไป
ค่ะ
เดินเข้าไปเห็น มันเป็นเหมือนถ้ำที่ไม่ลึกมากค่ะ แล้วก็เป็นรูปปั้นผู้หญิงสีทองเหมือนทองคำเปลวติดจนหนาเตอะ จนมองแทบจะไม่เห็นสรีระร่างกายหน้าตาแล้วอะ
อืม
ค่ะ
แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วความสูงสูงประมาณฟุตกว่าๆฟุตเศษเศษฟุตครึ่งอะประมาณนี้
อืมอืม
ที่เห็นเพิ่มเติมคือสบายสีฟ้า ห่มอยู่
อืม
มีสร้อยไข่มุก
อืม
หลายเส้นมากๆห้อยอยู่บนคอรูปปั้นนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะเสียงดัง เสียงดังแบบ ฮ่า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 แบบดังมากอะ
สะใจหรือยังไง
สะใจอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือนแบบฉันเจอสิ่งที่ฉันรอคอยมานานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลุดปลดจากพันธนาการอะไรบางอย่าง
ครับ
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าฉันรอเธอนะฉันรอเธออยู่นะฉันรอเธออยู่นะแล้วเสียงมันก็ค่อยๆหายไป
อืม
แล้วตอนที่เขาหายไปอ่ะเราส้มหันกลับมามองรูปปั้นอ่ะ
ค่ะ
ส้มสะดุ้งตื่น
อืม
พอสะดุ้งตื่นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็คิดแค่ว่าเราฝันแต่ทำไมมันเหมือนจริงจังเลยแล้วด้วยความที่ส้มเป็นคนที่มีเซนส์มาโดยกำเนิดแล้วเราไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เรามีเรียกว่ามีเซนส์
อืม ครับ
เราก็จะรู้สึกแยกแยะฝันกับนิมิตได้
อา
อื ม
อันเนี้ย ส้มขออนุญาตเรียกมันว่านิมิต
ค่ะ
อืม
มันไม่เหมือนฝันค่ะคือสีสันมันชัดเจนฝันมันจะทางวิทยาศาสตร์เลยนะฝันมันจะเป็นภาพขาวดำกึ่งขาวดำหรือสีแบบ
อืม
monotone สีซีเปียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ทีนี้อันเนี้ยมันชัดเจนสีทองคือทองฟ้าเป็นฟ้าไข่มุกเป็นสีชมพูอ่อนๆสีขาวอะไรมันชัดเจนมากเลยค่ะส้มก็เลย รู้ด้วยตัวเองเป็นการผุดรู้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้คือไม่ใช่ฝันละนิมิตละแล้วเรามาตื่นช่วงแบบ
ว่านี่คือไม่ใช่แล้ว อืม
สว่างพอดีมันก็เป็นช่วงนิมิต
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า ต้องเป็นอะไรแต่คนนี้ไม่น่าจะใช่ผี เรารู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าใช่ผีเฉยๆอะไม่น่าใช่ผีธรรมดา
อืม
อืม
ต้องมีฤทธิ์มีอำนาจประมาณนึงเพราะว่าเขาดูไม่กลัวอะไรเลยแล้วเราบอกว่าเราจะแผ่เมตตาให้เขาก็ไม่เอา
อ่า อื้อหือ
อื ม
เขาบอกไม่เอาพี่ไม่ได้มาขอความเมตตาจากเธอ คือแบบไม่ได้มาขอความเมตตาจากเราแล้วมันคืออะไรวะ
เออ
มันแบบมันเป็นความกึ่งกลัวกึ่งอยากรู้อะค่ะ
ค่ะ
แล้ว หลังจากนั้นไม่นานประมาณ2-3วันได้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีแล้วเขาก็บอกว่าเคยไปเที่ยวเขาสามมุกไหม
อ
อืม
เราบอกไม่เคยมีด้วยหรอบอกมีลองไปไหมเขาก็พาเราอะค่ะคือมอเตอร์ไซค์คนละคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์สมัยนั้นแว้นมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็
ืม
อืม
แว้นมอเตอร์ไซค์ไป ขึ้นไป ตรงหน้าศาลเขาจะมีศาลเก่ากับศาลใหม่
ครับ
เพื่อนคนนี้ถามว่าอยากไปศาลอันไหนส้ม
อืม
อืม
บอกว่าอยากไปอันเก่า เขาก็ถามว่าทำไมส่วนใหญ่เขาจะไปอันใหม่กันนะอันใหม่มันสวยกว่าบอกไม่อะอยากไปอันเก่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าพาไปหน่อยเขาก็พาไปเป็นช่วงกลางวันประมาณ3:30จำได้เลยค่ะ ไปจอดรถอยู่หน้าศาลฝั่งตรงข้ามศาล สิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ทางขึ้นเนินมันคือทางที่เราเห็นในฝันเลย
อ
อืมืเป๊ะเลย
ม
เป๊ะเลย เพราะว่าในฝันเราจำได้ว่าเรายังชี้ให้คุณลุงดูว่าดูสิทะเลสวยจังเลย
อืม
อืม
แล้วแบบมันมีทะเลจริงๆซึ่งวิวฝั่งซ้ายมือคือทะเลทั้งสิ้น
เป๊ะ
เป๊ะทุกอย่างพอขึ้นไปตรงศาลแหงนขึ้นไปคือภูเขาซ้อนภูเขาอะ
อืม
แบบที่เราเห็นเป๊ะเลยเดะเดะไม่มีอะไรผิด
ค่ะ
ผิดเลยแม้แต่นิดเดียว
ภาพเดียวเหมือนเดจาวู
อืม
เหมือนเดจาวูแล้วเราก็แบบ เริ่มเอะแล้วอะ แต่ความรู้สึกมันใจสั่น ตอนนั้นอะ
ค่ะ
ใจมันสั่นมันตื่นเต้นแล้วมันอยากรู้ว่า อะไรที่รอเราอยู่
เออ
เราอยากรู้ว่า คือใครอะ
ครับ
เสร็จ ก็มีคนดูแลศาลเขายืนอยู่ข้างบนเขาก็กวักมือเรียกเขาบอกใจไหว้ก็รีบขึ้นมาไหว้นะ เดี๋ยวลิงลงมา
อืม
แล้วจะวุ่นวาย
อืม
มันจะมีลิงใช่ไหมคะที่เขาสามมุกก็โอเคเราก็รีบไป
อืม
เดินขึ้นไป ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็พยายามหาธูปหาเทียนหาอะไรเงี้ยเสร็จ มันเหมือนมีเสียงผู้หญิงอะ เรียกเรียกชื่อ ส้ม ส้ม แล้วก็หันไปแล้วก็นึกว่ามีใครเรียกแล้วก็งงว่าเหมือนเพื่อนคนอื่นในคณะมาหรอมาเจอเราที่นี่หรอแล้วก็หันไปฮะอะไรไปถึงหันไปไม่มีใครแต่สิ่งที่เราเห็นค่ะ
ค่ะ
มันคือรูปปั้นสบายสีฟ้า และมีสร้อยไข่มุกห้อยคออยู่เต็มไปหมด แต่ที่ทำส้มขนลุกคือทันทีที่ส้มหันไปสบตากับรูปปั้น
อืม
คนดูแลศาลพูดเองนะ
ค่ะ
พูดเองขึ้นมาว่า เนี่ยสบายเพิ่งเปลี่ยนเลยนะเจ้าแม่มาเข้าฝันบอกอยากได้สีฟ้าเขารอคนมาอยู่เดี๋ยวคนที่มาจะจำไม่ได้
อ
โอื้
ม
ย
พูดอย่างเงี้ย
keyword มันชัดเจนอ่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็ ฮะอะไรนะคะแล้วเขาก็ ไม่มีอะไร เขาเหมือนเขาพูดออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็ฮะอะไรส่วนเพื่อนอ่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อนเดินไปไหนไม่รู้ก็เหมือนเราอยู่กับลุงเขาอะสองคนแล้วหนูก็
อื ม
ถามว่าคุณลุงเมื่อกี้พูดอะไรนะคะลุงก็บอก ไม่มีอะไรศาลเนี้ยเหรอเอ้ยมีมานานแล้วนะก็แบบเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ลุงไม่ได้พูดอย่างนี้ลุงบอกไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
เราก็แบบ เฮ้ยก็เห็นอยู่ว่าพูดอะแล้วประโยคมันไม่ได้สั้นๆอะมันยาวๆเลยอะหนูก็เลยรู้สึก
อืม
ไม่ใช่ธรรมดาละ
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปสิ่งที่ส้ม เอฟเฟกต์กับส้มเลยคือส้มร้องไห้แล้วลงไปกราบแล้วเราอยากจะกอด แล้วสิ่งที่เรารู้สึกแต่ไม่ได้พูดออกมานะคะมันค้านกันอยู่อะมันกลัวคนอื่นเห็นแล้วจะหาว่าเราเป็นบ้า
ค่ะ
อืม
เราร้องไห้ก็อายแล้วอะ
อืม
เสียงข้างในมันพูดตอบกลับ รูปปั้นเนี้ยกลับไปว่ารอนานไหม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ขอโทษที่ให้รอนานขนาดนี้
อืม
อืม
แล้ว คำว่าเขา ที่ เจ้าแม่บอกตอนแรก ก็คือเพื่อนผู้ชายที่พาเรามา
อ่
แต่เป็น
อืม
า
เพื่อนนะคะเป็นเพื่อนกัน
อืม
ค่ะ
พาเรามาไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยในอดีตคือใครหรืออะไรยังไงแต่รู้ว่าเขามีหน้าที่พาเรามาแล้วจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
อืมอืม
ก็แค่พาเรามาที่ศาลเนี้ย
อ่า
แล้วทุกครั้งที่ เรามีปัญหาอะไรอะค่ะ สมัยเรียนอะ จะฝันถึงเจ้าแม่ตลอด ถ้าไม่ฝันถึงท่านเราขออะไร
อืม
เราก็จะได้เช่นสมัยก่อนส้ม
อืม
มันจะมี walking street ที่บางแสนใช่ไหมส้มก็จะไปขายเสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วล็อกอะล็อกที่มันจะได้จริงๆมันมีอยู่แค่บางอาทิตย์ก็30กว่าล็อกบางอาทิตย์ก็50กว่าล็อก
อืม
แต่คนที่มาพ่อค้าแม่ค้าหลักร้อย
อืม
อืม
มันต้องจับฉลาก แล้วนั่งรอกันตั้งแต่10โมงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้จับบ่ายสองอะ
อืม
อืม
ส้มก็หันไปหาสัน บนเขาอะค่ะแล้วก็บอกยกมือไหว้บอกเจ้าแม่คะหนูขอนะถ้าเกิดมีบุญสัมพันธ์ต่อกันจริงๆหนูขอให้หนูได้ล็อกทุกครั้ง 100% เลยนะคะทุกครั้งที่ขอได้ทุกครั้ง
ค่ะ อื
อืม
ม
แล้วที่สำคัญคือพอวันนั้นที่ส้มไปอ่ะ ส้มขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะ วันนั้นที่ส้มไปครั้งแรกอะแล้วส้มเสี่ยงเซียมซีอะ
ค่ะ
ในใบเซียมซีอะมันเขียนแต่ส้มจำไม่ได้แล้วว่าได้ใบที่เท่าไหร่มันเขียนประมาณนะเนื้อหาประมาณว่า ญาติมิตรที่ห่างหายไปนานจะได้พบกันใหม่
อ
อืมื
ม
ทีนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วไงว่าคุณส้มมาเกี่ยวพันอะไรกับรูปปั้น
นั่นน่ะสิคือเอาจริงๆส้มไม่รู้ตัวจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
รอ
ว่าส้มเกี่ยวข้องอะไรแต่ส้มรู้คร่าวๆค่ะพี่เจมส์กับพี่แนนว่า
ค่ะ
ในยุคของเจ้าแม่ในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านไม่ได้มีเพื่อน
อืม
แต่ท่านมีบริวาร ท่านมีเพื่อนเล่นเป็นลิง
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยหรือเราอาจจะเคยเกิดเป็นลิงหรือเปล่าหรือเราอาจจะเคยเกิดเป็นญาติพี่น้องกัน
อืม
ครับ
พอท่านเรียกน้องสาวอ่ะมันชัดเจนม
เออใช่
มันต้องเป็น
ากๆอ่ะ
เหมือนบุญสัมพันธ์กัน
ใช่
อืม
มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
ใช่แล้ว ส้มก็ไม่ได้ตามหาอะไรต่อพอเรารู้ว่าเป็นเจ้าแม่แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเรามาหาพี่สาวอะเราก็ไม่ได้ตามหาอะไรต่อด้วยความตอนนั้นยังอ่อนประสบการณ์
อืม
ในมิติตรงนี้อะค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ได้ตามหาต่อแต่ไม่แน่นะคะจบรายการนี้
อืม
อาจจะทำให้ส้มได้ออกตามหาอีกครั้งก็ได้ว่าตกลงแล้วส้มเป็นใคร
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X